สวัสดีครับ พบกับผมนายกฤษครับ วันนี้นะครับเข้าสู่ EP ที่ 4 การสะเดาะกุญแจ ลูกบิดระบบ Wafer lock นะครับ เป็น EP ที่ 4 Part 2 ของกุญแจลูกบิดนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเป็น EP ที่ 3 Part 1 กุญแจลูกบิดระบบสปริงนะครับอันนั้น ส่วนอันนี้เป็น ลูกบิดระบบ Wafer lock อันนี้นะครับเป็นภาพประกอบที่ผมจะมาอธิบายหลักการ ทฤษฎีคร่าวๆนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการสะเดาะกุญแจ ผู้ที่สนใจในวิชาช่างกุญแจนะครับ จะได้เข้าใจนะครับว่าเราทำการสะเดาะยังไง เราเอาเข้าไปเขี่ยตรงไหนเพื่ออะไรนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าภายในของ ตัวกุญแจลูกบิดระบบ Wafer lock นะครับ อันนี้ คือตัว housing นะครับ ตัวเบ้าลูกบิดก็จะเป็นกลมๆครอบอยู่นะครับ ตอนนี้เราถอดมาเฉพาะตัว housing ซึ่งมีตัว wafer lock นะครับขัดอยู่ นะครับ ตัว wafer lock แผ่น ถ้าเป็นเต็มแผ่นเขานะครับ ที่มันอยู่ด้านในของ housing ทีนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวตรงนี้ก็คือมันจะขึ้นมาขัดก็คือส่วนสีเหลืองนี่เองนะครับ วิธีการนะครับ เมื่อเรานำกุญแจที่มีรหัสที่ถูกต้องนะครับ เสียบเข้ามา ตัว สลักของเวเฟอร์นะครับ ที่มันทะลุตัว housing ขึ้นไปขัดกับตัวเบ้าของ ตัวลูกบิด มันจะยุบตัวลงมานะครับ มันจะหดตัวเข้าไป ใน ให้เป็นแนวเดียวกันกับตัว housing ซึ่งจะทำให้ ตัว housing นะครับเป็นอิสระจากตัวเบ้าลูกบิด ตัว housing ก็จะสามารถหมุนได้นะครับ พอหมุน แล้วมันก็จะคลายล็อกได้นั่นเอง ทีนี้นะครับเวลาหลักการเขี่ยนะครับ เรามาสังเกตนะครับ ตัว ในตัว housing นี้นะครับ ตัวที่เป็น เวเฟอร์นะครับ ที่มันขัดอยู่ ตำแหน่งนะครับ สังเกตนะครับ มันจะมี chamber ของเขานะครับ ตัวนี้ก็คือ1 chamber นี่คือ2 chamber 3 chamber 4 chamber 5 chamber 6 chamber ซึ่ง ตัวนี้นะครับที่มัน โผล่ขึ้นมาด้านล่างมันจะอยู่ตรงตำแหน่งประมาณนี้นะครับ อยู่ด้านใน ถ้าเราจะทำการเขี่ยตัวสลักด้านบนให้หุบลงมา เราจะต้องเขี่ยด้านล่างนะครับ ถ้าเราจะทำการเขี่ยให้ ตัว สลักเวเฟอร์เนี้ยหุบขึ้นไป เราจะต้องเขี่ยด้านบนนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ ถ้าเราเริ่มเขี่ยจากด้านล่าง แผ่นที่ 1 ตรงนี้นะครับ เราก็เขี่ย ลง แล้วก็เรามาเขี่ยแผ่นที่ 2 กดลง แผ่นที่ 3 กดลง แล้วก็กลับไป สอดเข้าไปด้านบน เขี่ยขึ้นตัว เวเฟอร์ตัวนี้ก็จะหุบลงขึ้นไปนะครับ แล้วก็เขี่ยขึ้นตัวนี้ก็จะหุบขึ้นไป เขี่ยขึ้นตัวนี้ก็จะหุบขึ้นไป หลักการมีเพียงเท่านี้ครับของระบบ Wafer lock นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมวิธีการสาธิตนะครับ การสะเดาะกุญแจลูกบิดระบบ Wafer lock เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อสักครู่เราได้ศึกษาหลักการทำงาน ของกุญแจระบบ Wafer lock ไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าลูกบิดที่เป็นระบบ Wafer lock นะครับ จะมีวิธีการสะเดาะกุญแจทำยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เมื่อสักครู่นี้จะเป็นภาพประกอบ ส่วนตัวนี้จะเป็น ตัวจริงนะครับ เป็นลูกบิดตัวจริง ตัวนี้จะเป็นกุญแจของเขานะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี2ด้าน มีสลักเป็นรหัสอยู่2ด้านนะครับ นี่ครับ ด้านบนด้านล่างนะ วิธีการที่เราจะเขี่ยเราก็ต้องเขี่ยด้านบนกับด้านล่างด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ไม่ทราบว่าจะเห็นภายในด้วยหรือเปล่านะ ผมอยากให้เห็นนะครับ ไม่ค่อยชัดนะ รูกุญแจก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ข้างในจะเป็นแผ่น wafer lock นะครับ จาก เหมือนที่ รูปประกอบนะครับ แต่ว่า มองด้วยตาเปล่าเห็นนะครับ ผ่านกล้องไม่เห็นต้องขออภัยด้วย แต่ว่าก็ลักษณะการทำงานหรือว่ารูปแบบนะครับ ลักษณะของอุปกรณ์ด้านในนะครับ จะคล้ายๆกับรูปที่ทำเป็นภาพประกอบไว้ให้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องนะ จะทำการสะเดาะกุญแจ อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าระบบ Wafer lock เวลาเราเสียบกุญแจไปนี่ล็อกอยู่นะครับ จะไขได้ปกติ เนื่องจากว่า ตัวเขี้ยวสลัก ตรงนี้นะครับ มันรหัสมันตรงนะครับ มันก็ทำให้หมุนได้นะ แต่เมื่อเวลาที่เราไม่มีกุญแจนะครับ หรือลูกค้าเราทำกุญแจหายนะครับ เราจะมาดูวิธีการสะเดาะกันว่าทำยังไง โอเค เสียงดังนิดนึง เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องนะ โอเค อันนี้นะครับผมจะใช้อุปกรณ์เป็น ตัว เทนชั่น ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้ช่องกุญแจค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ใช้ตัวอื่นอาจจะคล้องไม่ได้ แล้วก็ ใช้ตัวเขี่ยเป็นตัว standard hook นะครับ เบอร์ 5 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากการคล้องเข้าไปก่อนนะ โอเค ทำการเริ่มเขี่ยผมจะเริ่มจากด้านล่างนะ ลองหาแผ่นมันดูนะครับ ลองหาสลัก 2 3 คลิก 4 5 1 2 3 4 5 โอเค ได้แล้วครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากนะครับ ออกเป็นที่เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับวิธีการสะเดาะกุญแจนะครับ ก็ตามที่สาธิตนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็เพื่อนๆลองนำไป ศึกษาและฝึกฝนดูครับผม ติดขัดปัญหายังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้ครับ ผมยินดีให้คำแนะนำนะครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้เวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือนำไปประกอบอาชีพเป็นช่างสะเดาะกุญแจให้ตามหมู่บ้านต่างๆได้นะครับ ก็สามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับตนเองและก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย ยังไงก็ขอบคุณผู้สนับสนุนติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมจะได้ทำคลิปในการสะเดาะกุญแจรุ่นต่างๆนะครับ ต่อไป ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ